สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะนำเสนอ ฮานอยรวมมิตรนะครับฮานอยรวมมิตรก็คือรวมทุกๆฮานอยนะครับฮานอยเฉพาะกิจฮานอยกาชาดฮานอยพิเศษฮานอยปกติฮานอย วีไอพี นะครับฮานอย รวมมิตรนะครับลำดับแรกก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลย เรากดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดติดใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แนวทางช่องมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะ มาชมกันเลยครับอ่า ฮานอยแรกนะเฉพาะกิจนะออกสี่โมงเย็นนะครับจดไปก่อนนะครับเก้ากับศูนย์นะเก้ากับศูนย์ฮานอยเฉพาะกิจนะครับชุดวินก็หนึ่งสองสามสี่ห้าตรงกันเลยนะครับมานี้นะ สักครู่นะครับ จดไปเลยนะครับจดไปเลยครับ อ่าลำดับต่อไปก็เป็น ฮานอยกาชาดนะครับฮานอยกาชาดนะ อ่าจดเลยครับ แปดกับเก้านะครับฮานอยกาชาดนะแปดกับเก้านะครับ
แต่ว่าวันกลับคือตื่นปั๊บก็ต้องออกมาสนามบินเลยเหรอคะ อืมอันนี้อันนี้เรารับครบมีกี่คนคะ
อ่า
สี่ อันนี้รวมแล้ว
อ่าฮานอยกาชาดนะครับ ลำดับต่อไปนะครับ เป็นฮานอยพิเศษนะครับฮานอยพิเศษนะ ต่อไปก็ฮานอยพิเศษ ศูนย์กับหนึ่งนะครับฮานอยพิเศษนะ
กลางเดือนไปเลยหกตุลาหรือสามสิบสองถึงหกมกราหรือหกถึงเจ็ดมกราลองคุยกันในครอบครัวลองคุยกับเพื่อนดูสะดวกคุยแบบไหนโทรเลยค่ะศูนย์สองศูนย์สองหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดหรือสแกน คิว อาร์ code ที่หน้าจอค่ะ
อ่าเจ็ดพันนะครับเจ็ดพันนะ ลำดับต่อไปก็เป็นฮานอยปกตินะครับออกหกโมงเย็นนะ ฮานอยปกติออกหกโมงเย็นนะครับ ฮานอยปกติออกหกโมงเย็นนะครับ เปิดเลยครับเปิดเลย
วันนี้เราจะพาไปทานของอร่อย
สี่แปดสี่เก้าสี่ศูนย์สี่ห้าด้วยนะครับกันกันไว้หน่อย ห้าแปดห้าเก้าห้าศูนย์นะครับ ชอบชุดไหนก็จัดไปนะครับ คนที่ไม่มีโชคเนี่ยไปเล่นตัวที่ชอบเนี่ยจะไม่มานะ ให้ไปเล่นตัวที่ไม่ชอบนะ ไม่ชอบตัวไหนเกลียดตัวไหนเล่นเลยจะมา ส่วนคนที่ มีทุนก็จัดไป อืม โอเคนะครับอ่าลำดับต่อไปก็เป็น ฮานอย วี ไอ พี นะครับฮานอย วี ไอ พี นะ ฮานอย วี ไอ พี ฮานอยสุดท้ายนะครับ จดเลยครับ สี่กับห้านะครับสี่กับห้าเลขเดิม กับฮานอยปกตินะอ่า
ผลิตภัณฑ์สุขภาพโดยแอนจักรพงศ์แอดไลน์แอดเรสแดนโทรศูนย์สองศูนย์สองหนึ่งเจ็ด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  ความรักอาจร้อนแรงจนเผาหัวใจแต่แต่สี่คำก็ยากจะละทิ้ง ติดตามเรื่องราวเข้มข้นของสามหัวใจที่ต้องเผชิญทั้งรักและความลับในชีวิตยามาเชิงรักสามหัวใจ ทุกวันจันทร์ถึงอาทิตย์เวลา สิบสองนาฬิกายี่สิบห้านาทีถึง สิบสามนาฬิกาสิบนาทีทางช่องสิบแปด ความรักครั้งนี้
อ่าทันนะครับตามนี้ก็แล้วกันนะครับขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีเฮงๆเฮงๆครับ สวัสดีครับ